สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตั้งกล้องวงจรปิด Dahua แบรนด์อันดับต้นๆในใจของไอทีหลายคน ความสามารถพิเศษของมันคือ เป็นกล้องวงจรปิดที่ setup ได้ง่ายมากค่ะ เอาเป็นว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพดี ราคาไม่แรง มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งเลนส์คุณภาพสูง วัสดุทนทาน ซอฟต์แวร์ที่มีการจัดการง่ายๆ หน้างานคลิปนี้เป็นลูกค้าโรงงานผลิตยายี่ห้อชื่อดังยี่ห้อหนึ่งค่ะ ทางลูกค้ามีกล้อง Dahua ใช้งานอยู่แล้ว แต่เป็นอนาล็อก ทางลูกค้าเลยตัดสินใจอัปเกรดเป็นระบบ IP เสริมเข้าไปเลย เพื่อรองรับอนาคต และทางเราก็เลือกใช้ Network Switch ยี่ห้อ Zyxel ที่ออกแบบมาใช้กับระบบ CCTV โดยเฉพาะด้วยค่ะ ความยากของงานนี้จะเป็นการตัดกรีด พื้นปูนที่ต้องรีบทำ รีบเสร็จภายในวันเดียว เพราะเป็นลานจอดรถค่ะ แต่ไม่ใช่ปัญหาของพี่ๆทีมงานค่ะ เพราะทางพี่ๆเก่งกันทุกคนเลย หากลูกค้าท่านไหนสนใจติดตั้งระบบ CCTV สามารถติดต่อมาที่ช่องทางที่แปะไว้ท้ายคลิปได้เลยค่ะ